เมนูหมากอิโก่ยดองคันๆ ฤดูกาลนี้พี่น้องได้กินกันหรือยังจ้า เป็นหมากไม้หน้าตาคือหมากองุ่นเนาะจ้า ตอนนี้ก็อยากท้ายฤดูแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปดอง เช้านี้ก็เข้าป่ามาอีกแล้วจ้า คึดอยากกินหมากอันนี้ละจ้าพี่น้อง เอาไปดองคือสิแซ่บ เบิ่งหน่วยของเพิ่นแม่จ้า คือหมากองุ่นแฮงๆ เด้อจ้า ต่างแต่ว่าเพิ่นคัน ขี่รถไกลขึ้นมาเทิงภูจ้า ก็เลยว่าสิเอาไปดองลองเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้หมากของเพิ่นก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้า สิมีสีดำกับสีเขียวปนกัน แล้วก็มาพ้อเห็ดอันนี้จ้า มีอยู่ดอกเดียวเนาะจ้า เป็นเห็ดหน่อไม้ กินได้อยู่เด้อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมี ดอกดินบางป่าก็เริ่มมี บางป่าก็เริ่มเบิดเนาะจ้าพี่น้อง อยากได้มาเฮ็ดขนมอยู่ สีของเพิ่นนี่ก็งามแฮงๆ เนาะจ้า เป็นสีม่วงคักๆ อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาของใบหมากอีโก้หรือว่าหมากก้ามโก้เนาะจ้า ผู้ใดเอิ้นว่าหยังแน่ เบิ่งแม่จ้า ตะกี้ดะบ่มาเอา บัดนี้ผัดอยากดำอยากแหล่เบิดแล้ว หน่วยกลมๆ เบิ่งจังซี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ ช่วงนี้บ้านเฮาก็ฝนตกเรื่อยเนาะจ้า โตสีเขียวๆ ก็อยากเน่าเบิด บางพวกผัดเป็นสีม่วงนะจ้า แต่ว่ายังแข็งอยู่ เบิ่งใกล้ๆ หน้าตาของเพิ่นก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้า ออกม่วงๆ แหล่ๆ ขนาดว่าเอาตอนไปป่าฤดูเด้อจ้าพี่น้อง ก็ยังได้มาหลายเติบ หลังจากที่เทื่อก่อนเฮาเอามาตำเนาะจ้าพี่น้อง มันก็อยากมีความคันอยู่ บางคนก็เคยกิน บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะจ้าว่ากินได้ หมากอันนี้ในป่าหน่อไม้จังแม่นหลายคักจ้า ตาสะออนแฮง บีบออกมาทางในเพิ่นก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้า ในเพิ่นก็สิเป็นสีใหญ่ๆ แน่ เฮาก็สิมาเด็ดเพิ่นออกเทื่อละหน่วยจังซี่เนาะจ้า แล้วก็สิเอาไปล้าง ขี้เหงื่อขี้ยุกทางในนี่ก็สิหลายแน่เนาะจ้า ก็สิล้างน้ำหลายเติบ เอามาปนกันแล้วหน้าตาของเพิ่นก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้า ก็เป็นตาแซ่บอยู่ ถ้าแม่นในเพิ่นบ่ใหญ่นี่คือสิกินแซ่บอยู่จ้า อันนี้ผัดกินแต่เปลือก มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดดองเกลือเนาะจ้า ก็สิค้างหม้อเนาะจ้า ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไป เกลือกับน้ำตาลก็สิประมาณช้อนครึ่งส่ำๆ กัน แล้วก็เทหมากองุ่นป่าที่เฮาล้างนี่เนาะจ้า ใส่กระปุก แล้วก็สิเทน้ำดองอุ่นๆ ของเฮานี่ลงไป มาเบิ่งนำกันจ้า จากหมากองุ่นป่าส้มๆ คันๆ เนาะจ้า เพิ่นสิเป็นจังใด ประมาณ 8 มื้อผ่านไปเนาะจ้า พี่น้องก็สิมาลองกินลองเบิ่ง แห้งหลายมื้อผ่านไปก็สิมีหน่วยหมากก้ามโกนี่ลอยขึ้นมา เปิดออกมาก็ลองดมลองเบิ่งเด้อจ้าว่ากลิ่นของเพิ่นนี่เป็นจังใด กลิ่นของน้ำดองก็คือเฮาดองหมากม่วงเลย จากที่ว่าเพิ่นส้มแฮงๆ ก็สิเป็นหวานๆ เค็มๆ เนาะจ้าพี่น้อง แซ่บ ก็สิตักโตที่ลอยขึ้นมาซิมลองเบิ่งเนาะจ้า มันก็สิเป็นอ่อนๆ ไม้ก็สิจิ้มบ่ได้ปานใดเนาะจ้า ก็เลยว่าสิกินโตที่มันตกอยู่ทางล่าง 8 มื้อผ่านไปเป็นจังใดแน่จ้าพี่น้อง เป็นตากินอยู่บ่ กินกับแจ่วหมากพริกผงจังซี่เลยเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาดองไป 8 มื้อเนาะจ้า รู้สึกว่าเพิ่นก็มีความคันน้อยลง แล้วรสชาติของน้ำดองก็คือแซ่บเลยเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าไผที่ย้านคันหรือว่ายังบ่เคยกินก็ยังบ่แนะนำเด้อจ้า แต่ว่าไผที่มักกินก็มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันเด้อ
โกเนาะจ้า เอาไปดองได้หลายมื้อแล้วจ้า ประมาณ 8-9 มื้อจ้าพี่น้อง บ่ได้กินจักเทื่อ นี่ กลิ่นของเพิ่นก็คือแบบว่าใส่ได้เลยเนาะจ้าพี่น้อง ก็เหมือนแบบว่าเฮาดองหมากม่วงอีหยังปกติเลย เอามากินกับแจ่ว รสดีก็บ่มีดอก บ่กินในเด้อจ้าพี่น้อง มันเนื้อ หวานๆ เนาะจ้าพี่น้อง ส้มๆ พอดี น้ำดองพอดีแซ่บเลย แต่ว่าเพิ่นก็อยากคายคออยู่เด้อจ้า เอาไปดองหมากม่วงลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง สูตรนี้ คิดว่าสิแซ่บคือกันเนาะจ้า มันเป็นแบบว่ารสชาติพอดีแม่จ้าพี่น้อง ส้มๆ หวานๆ เอามากินกับแจ่วเข้ากันเลย บีบออกมา มันสิเป็นในจังซี่จ้ะพี่น้อง ลองชิมแบบเปล่าๆ เบิ่ง ส้มๆ ส้มๆ มีติดหวานพร้อม คักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง น้ำดองสดเนี่ย พอดีเลย ความคันก็รู้สึกว่าลดลงนะจ๊ะ ตอนตำน่ะ รู้สึกว่ามันสิคันคอกว่านี้ จ้ำแจ่วคือแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง เอามาดองมะม่วงคือสิแซ่บ เสียดายบางหันมะม่วงดกๆ ผัดบ่มาดองเนาะ เฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้อง น้ำดองอะ ในหน่วยใหญ่ๆ เบิ่งใน เนี่ย รู้สึกแล้วพี่น้องหน่อยหนึ่ง แบบว่าหยิบๆ อยู่นิดนึง แต่ว่าหมากม่วง เอ้ย หมากองุ่นที่ว่าเฮาสั่งซื้อมา หมากองุ่นป่าที่เพิ่นขายกันนะ อันนั้นก็มีความคันคอคือกันเด้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน บ่แม่นเป็นแต่ว่าหมากอิโก่ยเด้จ้ะ หมากอันนั้นก็เป็นคือกัน องุ่นที่เพิ่นขายน่ะ คันคือกัน แซ่บ ตัวนี้แบบว่า มันอยากออกดำๆ เนาะจ้ะ ตอนที่เอามาดอง คิดว่ามันสิสุก แต่มันยังแข็งอยู่เลยจ้ะ แซ่บ ในหลายแฮง ในใหญ่แฮง